เบลล่าเปิดใจครั้งแรก ยืนยันเลิก เวียร์ จบสัมพันธ์ เก้า ปี ชี้มุมมองไม่เหมือนกัน เบลล่าเปิดใจครั้งแรก ยืนยันเลิก เวียร์ จบสัมพันธ์ เก้า ปี ชี้มุมมองไม่เหมือนกันลดสถานะเหลือพี่น้องที่ห่วงใยกัน แต่ไม่ขอลงลึกถึงสาเหตุยืนยันไม่มีมือที่สาม เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ ที่เซ็นทรัลพระนครศรีอยุธยา นางเอกสาวเบลล่าราณีเปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังมีกระแสข่าวว่าเลิกรากัน เบลล่า เผยว่าอย่างที่ทุกคนรู้เราสองคนรู้จักกันมานานแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเรามีมุมมองไม่เหมือนกันจึงมาคุยกันและลดสถานะ เหลือพี่น้องที่ห่วงใยกัน โดยได้พูดคุยกันมาสักพักแล้ว เบลไม่ขอลงรายละเอียด เพราะเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เวียร์ด้วย ความจริงมีการพูดคุยกันกว่าจะมาถึงจุดนี้ เรื่องนี้เป็นการตัดสินของสองคน แต่ไม่ใช่เรื่องแต่งงานเพราะเรื่องนี้เราคิดเหมือนกัน เป็นการพูดคุยกันด้วยดี ทุกอย่างมีเหตุและผลเราสองคนอยู่บนเหตุผลแต่ไม่ขอลงลึกถึงสาเหตุส่วนเรื่องอนาคตยังตอบไม่ได้ แต่ปัจจุบันเราตัดสินใจแบบนี้ โดยยังพูดคุยกันได้ เบลล่ากล่าวว่า เป็นเรื่องของคนสองคนยืนยันไม่มีมือที่สาม ส่วนเรื่องการมูฟออนส่วนตัวเบลขอโฟกัสเรื่องการทำงาน และยังไม่คิดเรื่องนี้ซึ่งความจริงไม่เจอกันมาสักพักแล้ว ส่วนภาพที่นั่งกินสุกี้ด้วยกันนั้น เป็นภาพหลายปีที่แล้ว เมื่อถามถึงประเด็นที่พี่เวียร์ไปเที่ยวที่น่าน เบลล่ากล่าวว่าเบลไม่ได้ไป และไม่ขอออกความเห็น เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และไม่ได้เจอพี่เวียร์มาสักพักแล้ว โดยเบลมีแต่ความปรารถนาดีกับพี่เวียร์ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ